สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่อง Warunee channel ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะ คลิปนี้ก็จะแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ วิธีสร้าง ปกทหารเรือ หรือว่าปกกะลาสีนะคะ มาดูวิธีทำนะคะ เพื่อนๆสร้างเสื้อขึ้นมาเลยนะ การสร้างเสื้อปกทหารเรือนะคะ เราจะเลือกทำได้ได้หลายหลายแบบ คอเสื้อน่ะจะทำแบบลึกหรือไม่ลึกก็ได้ ถ้าเราทำเสื้อคอลึกเราจะต้องมีลิ้นนะคะ จะได้ไม่โป๊ะ จะทำเป็นสวมหัวหรือว่าติดกระดุมหน้าก็ได้แล้วแต่เรานะคะ เสื้อคอปกทหารเรือจะไม่นิยมติดซิปหลังเนาะ เพราะว่าด้านหลังคอเขาจะเป็นชิ้นเดียวกัน ตัวนี้ก็สร้างแพทเทิร์นขึ้นมาแล้วเนาะ ชิ้นหน้า ชิ้นหน้าตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะยื่นการการยื่นติดกระดุม ถ้าเราจะทำติดกระดุมเราก็ต้องเผื่อในการเกยสาบตรงนี้ขึ้นมานะคะ ประมาณสองเซนครึ่ง อันนี้คือเส้นกลาง แต่เวลาเราจะสร้างปกตรงนี้ เราจะไม่สร้างสุดสาบตัวนี้ก็จะพับเก็บในสาบของการยื่นติดกระดุมเข้าไปนะคะ การทำเสื้อนะคะ ในส่วนของคอลึกของเสื้อตัวนี้ ก็จะทำลึกแบบทั่วไปมาตรฐานเลยนะคะ ถ้าเป็นเสื้อสวมหัวเราจะต้องเจาะ ในส่วนของกลางหน้านะคะ ถ้าเป็นเสื้อสวมหัว แต่ถ้าเป็นเสื้อกระดุมหน้า อันนี้เปิดตลอด ตรงนี้ไม่ต้องไปเจาะเนาะ มาเริ่มเลยค่ะ ในส่วนของการทำปกนะคะ คอตรงนี้อาจจะลึกอยู่ที่แปดเซน จากเส้นคอวัดลงมาแปดเซน อันนี้คือทั่วไปนะคะ คือทั่วไป แปดเซน ทำแบบไม่ใส่ลิ้นนะคะ ทำแบบไม่ใส่ลิ้น ในกรณีที่เราจะทำเสื้อปกทหารเรือใส่ลิ้นก็คือในกรณีที่คอ คอลึก อ่า เดี๋ยวก็จะจะบอก อ่า ท้ายคลิปนะคะ การที่ทำเราทำคอลึกแล้วเราจะใส่ลิ้นตรงไหนนะคะ จากเส้นคอวัดลงมาแปดเซนนะคะ วัดลงมาแปดเซน จากเส้น คอ กว้างออกไปหนึ่งเซนครึ่งนะคะ หนึ่งเซนครึ่ง ก็ขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะ วัดออกมาหนึ่งเซนครึ่งแล้วขีดเส้น เอียงแบบนี้นะคะ เส้นนี้เรียกว่าเส้นคอจริง นะคะ เรียกว่าเส้นคอจริง จากเส้นคอนะคะ จากเส้นคอเส้นฐานคอตรงนี้ เดี๋ยวก็จะใช้สีแดงนะคะ ขีด แบบนี้ สีแดงเรียกว่าเส้นคอปีน เส้นปกนะคะ เส้นสีแดงนี่คือเส้นปก เส้นดินสอนี่คือเส้นคอจริงนะคะ ในส่วนที่เราจะทำปกตรงนี้นะคะ ปกเขาจะใหญ่ถึงปลายไหล่หรือจะใหญ่กว่าไหล่ก็ได้แล้วแต่เราให้เลือกใช้นะคะ ให้เลือกเอง ใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะ โค้งตามรูปทรงของเราเลย นี่ค่ะ วางตัวนี้ก็จะใช้อยู่ที่ปลายไหล่นะคะในการทำปกเพื่อนๆจะใช้ใหญ่ จะใหญ่กว่านั้นก็ได้ให้คลุมไหล่ก็ได้อะแล้วก็ตีไปนะคะสมมติว่าตี ใหญ่กว่าไหล่แล้วก็วาดแบบนี้เลยนะคะ รูปทรง นะคะตัวนี้ก็จะใช้อยู่ที่ปลายไหล่ของปกเสื้อเดี๋ยวค่อยไปขีดออกว่าเราต้องการใหญ่เพิ่มขึ้นแล้วค่อยว่ากันนะคะใช้ไม้บรรทัดโค้งโค้งแบบนี้นะคะนี่ค่ะ อันนี้คือการสร้างปกทหารเรือนะคะ นี่ค่ะให้เขาเป็นรูปรูปโค้งสวยแบบนี้นี่ค่ะ นี่ค่ะ มันขึ้นอยู่กับมือเราจะวาดนะคะ อันนี้เสร็จแล้วนำชิ้นหลังนะคะนำชิ้นหลัง มาวางทาบ ตรงเส้นคอชิ้นหน้าและชิ้นหลังให้ตรงกันนะคะให้ตรงกัน ติดเลยนะคะอันนี้เลย ติดเลย เส้นคอด้านข้างคอกว้างหนึ่งเซนครึ่งนะคะ ส่วนคอด้านหลังลึกลงหนึ่งเซนนะคะเพื่อนๆขาลึกลงหนึ่งเซนค่ะจากจุดนี้ลึกลงหนึ่งเซนโค้งคอเลยค่ะ นี่นะคะโค้งแบบนี้นะ ในส่วนของเส้นคอจริงเราได้แล้วโค้งแล้วเรียบร้อยต่อมาในส่วนเส้นสีแดงจะเป็นเส้นคอปีนของปกเส้นนี้ก็ต้องวาดออกไปด้วยนะคะ จากจุดนี้หนึ่งเซนครึ่งตรงนี้ก็หนึ่งเซนครึ่งเช่นกันหนึ่งเซนครึ่งเช่นกัน ขอโทษค่ะ หนึ่งเซนขอโทษนะคะเดี๋ยวตรงนี้ อ่าค่อยๆวาด นี่ค่ะ โค้งเลย จะเป็นเส้นคอปีนของปกเสื้อนะคะอ่ะโค้งออกมา ตรงนี้ก็ช้าหน่อยนะเพื่อนๆมือใหม่ไม่เข้าใจถามก้อยมาเยอะแล้วก็จะทำ จะทำให้ดูให้ทำเป็นให้ได้ พอเสร็จแล้วเราก็ร่างปกออกมานะคะจากจุดนี้นะปกตรงนี้ วัดรอบเลยนี่ค่ะ เราก็ร่างออกไปจากจุดนี้วัดกี่เซน ร่างออกไปนะคะ ในส่วนของคอด้านหลังนะคะเขาจะเป็นเหลี่ยม ไม้บรรทัดเราขีดตรง ปกด้านหลังในส่วนของปกด้านหลังก็จะอยู่ประมาณเส้นบ่านะคะแต่จะไม่ลึกเกินเส้นบ่าจะไม่ให้ต่ำกว่าเส้นบ่าหลังนะปกเขาจะดูเทอะทะไป ให้พิจารณาดูนะเป็นเหลี่ยมนะเพื่อนๆค่ะเป็นเหลี่ยมค่ะแบบนี้เลยต่อมาเราจะลอกปกออกไปในส่วนของที่เราร่างออกมาแล้วนะคะลอกทุกส่วนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นคอปีนของปกเสื้อตรงนี้เส้นสีแดงเราก็ร่างออกไปลอกกดรอยออกไปเลยนะคะตรงจุดนี้นะ ขออนุญาตนะคะ คอด้านหลังของปกทหารเรือจะเป็นเหลี่ยมนะคะเป็นสี่เหลี่ยม ตรงเส้นไหล่กลิ้งออกไปด้วยนะคะ คอปีนเส้นสีแดงกลิ้งออกไปด้วย กลางหลัง สันทบกลิ้งออกไปด้วยค่ะเส้นคอจริงเส้นดินสอตรงนี้เรากลิ้งออกไปด้วยนะคะ เอาร่างปกออกไป เส้นไหล่ ตรงปกตรงนี้ถ้ามันเล็กไปเราค่อยตัดอ่า แต่งทีหลังนะคะเราค่อยแต่งทีหลัง เส้นคอจริง ตรงนี้เป็นเส้นคอจริงนะคะ เส้นด้านในเรียกว่าเส้นคอจริง ต่อมาเป็นเส้นคอปีนของปก เสร็จแล้วเรียบร้อยเราจะมาเช็คในส่วนของรอบคอตรงนี้นะคะ ในส่วนของรอบคอตรงนี้ เส้นนี้นะคะเส้นนี้ วัดว่าได้เท่าไหร่มันเป็นเสื้อคอเส้นคอจริง วัดว่าได้กี่เซนเราจะจดตัวเลขเอาไว้นะคะวัดเส้นด้านในนะคะว่ากี่เซน ตรงนี้ของก้อยยี่สิบห้าเซนคอหน้าและคอหลังรวมกันยี่สิบห้าเซน ยี่สิบห้า นะคะอ่ะเราก็เช็คเลย ในส่วนของด้านหน้าต่างหากเท่าไหร่สิบเจ็ดเซนหน้าสิบเจ็ดเซน ด้านหลัง จดเอาไว้เวลานั้นเราจะไปแยกด้านหลัง แปดเซนตัวนี้ของก้อยไซส์เล็กนะคะรวมกันก็ยี่สิบห้าเซนเราจะมาแยกในส่วนของคอปีนของปกเสื้อแยกให้ได้เท่ากับคอจริงเส้นด้านในเพราะว่าเส้นด้านนอกสีแดงเนี่ยคอปีนตรงนี้เขาจะหายไปนะคะเราเช็คเลยพอเราวัดในส่วนของเส้นคอจริงด้านในเสร็จแล้วเรียบร้อยว่าตัวเลขเท่าไหร่ก็คือยี่สิบห้าเซนถูกต้องไหมคะแล้วเรามาเช็คคอ ปีนของปกว่ากี่เซน เขาหายไปกี่เซนเราจะได้แยกปกออกให้ได้เท่ากับเส้นคอจริงอ่ะเช็คเลยนะคะ เช็คเลยคอปีนตัวนี้ได้ยี่สิบสามเซนยี่สิบสามเซน หายไปสองเซนฉะนั้นเราจะแยกเส้นสีแดงออกไปอีกสองเซน นะคะเราจะแยกให้ได้เท่ากับเส้นคอด้านใน ปกเสื้อถึงจะได้สวย เพื่อนๆบางคนจะบอกว่าทำไมไม่วาดยื่นออกมาส่วนที่หายไปก็คือสองเซนก็ขีดตรงออกไป ถามว่าทำแบบนี้ได้ไหมทำได้ค่ะแต่ปกเสื้อมันจะแบะ มันไม่สวย สู้เราทำแยกแบบนี้ไม่ได้อะมาดูวิธีทำนะคะตรงเส้นไหล่ ส่วนที่เราจะแยกก็คือสองเซนของเพื่อนๆตัวเลขเท่าไหร่จดตัวเลขเอาไว้นะคะ จากเส้นไหล่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆขาเส้นไหล่ที่เรากลิ้งออกไปคือเส้นจุดนี้ นะ วัดจากเส้นไหล่ลงมาหนึ่งเซนครึ่งนะคะจากเส้นไหล่นะคะตรงจุดนี้วัดลงมาหนึ่งเซนครึ่งค่ะตรงเส้นสีแดงหนึ่งเซนครึ่งนี่ค่ะ ขีดเอียงแบบนี้นะคะอันนี้เลย นะคะจากเส้นไหล่วัดลงมาหนึ่งเซนครึ่งแล้วขีดเอียงแล้วจากจุดนี้มาหาจุดเส้นคอหลังตรงนี้เราแบ่งสามช่วงก็คือหารสามนะคะอันนี้ก็ใช้กะนะ หารสามนะคะอ่าแล้วขีดตรงนี้หาเส้นมุมแหลมนะคะของเส้นคอปก ใช้กะคร่าวๆอันนี้ค่ะเราจะแยกเส้นสีแดงออกไปสองเซนนะคะอ่าตัดเลยตรงนี้ก็ขออนุญาตตัดนะ สองเซนที่เราจะแยกออกไปเราจะแบ่งให้ได้เท่าๆกันนะคะสามช่องเนี่ยเราจะแยกให้ได้ทั้งหมดรวมกันสามช่องให้ได้สองเซนเราก็ใช้สองเซนหารสามนะคะว่าจะได้กี่มิลนะคะสองหารสาม จะได้ทั้งหมดหกมิล ไม่ถึง ครึ่งเซนกับอีกหนึ่งขีดนะคะแต่ละช่องเนี่ย ของเพื่อนๆตัวเลขเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นนะคะเดี๋ยวก็ขออนุญาตหมุนนะคะ ก็จะตัดมุมนี้ เดี๋ยวกระดาษเขาจะย่น เดี๋ยวจะเสริมกระดาษเนาะนี่ค่ะ เราจะแยกออกไปตรงเส้นปกนะคะจะไม่ขาดออกจากกันนะนี่ค่ะ หกมิลของก้อยได้หกมิลนะคะรวมกันสามช่องก็จะได้ สองเซนนะคะ นี่ค่ะ ติดเลย ตรงนี้ให้ชนกันนะคะ นี่ค่ะ พอเราแยกเสร็จนะคะเพื่อนๆคะเราแต่งปกนะในส่วนของคอตรงนี้เราโค้งใหม่ให้สวยงามนะคะ โค้งใหม่ให้สวยงาม นี่ค่ะ เราจะใช้เส้นสีแดงอันนี้เราไม่เอาแล้วนะเพราะว่า เราแค่ร่างขึ้นมานะคะ พอเราแยกเสร็จเราเช็คเลยนะคะจากมุมตรงนี้ได้เท่ากับรอบคอของเส้นคอจริงไหมคือเส้นนี้ นะคะคือยี่สิบสามเซนคือเส้นนี้เราเช็คเลยนะคะ จากคอหน้ามาหาคอหลังนะคะ ยี่สิบห้าเซนของก้อยได้นะคะไม่ขาดเพราะว่าเราใช้วิธีที่เราวัดส่วนที่เขาขาดไปแล้วเราก็หารสามแล้วก็มาแยกออก นะคะส่วนที่เขาขาดไป นี่ค่ะ อันนี้ได้แล้วเรียบร้อย เราก็จะมาหาในส่วนของคอหลัง และคอหน้าตรงนี้ พี่ก้อยบอกว่าวัดคอหน้าว่าจากตรงจุดนี้มาถึงเส้นไหล่เนี่ย ตรงจุดไหล่ว่ากี่เซน นะคะเราก็มาร์กเอาไว้ เวลาเราไปตัดปกเราจะได้กลิ้งเอาไว้เวลาเราไปเย็บนะคะเราจะได้ปักเอาไว้ว่าจุดไหล่คือตรงไหนงานเราจะได้ไม่ช้านะคะอ่ะจุดจุดนี้ นะคะ เราก็ตัดออกไปเลยเพราะว่าเราแต่งปกแล้วเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ในการแต่งปกนะคะ ในการแต่งปกถ้าเรามองว่าปกเขายังเล็กไป เราสามารถแต่งนะคะเราจะต้องแต่งให้สวยตรงนี้เขาเป็นเส้นหักเส้นงอเข้าไปเนี่ยเราแต่งนะคะเพื่อนขานี่ค่ะแต่งออกไปเลย ให้เขาเป็นเส้นสวยความใหญ่ของปกขึ้นอยู่กับเรานะคะขึ้นอยู่กับเรา ตรงส่วนนี้เพื่อนๆสังเกตนะ ในส่วนของด้านหลังเนี่ยนี่เขาจะหักตรงนี้เราจะต้องแต่งนะคะตีเป็นเส้นตรงมุมฉากมุมฉากตรงนี้ก็ได้ค่ะนี่ค่ะ ตรงเส้นทบหลังตีเป็นมุมฉาก นี่ค่ะเห็นเส้นต่างไหมนี่เส้นเดิม ถ้าเราตัดตามที่เราร่างออกมาตอนแรกมันจะไม่ได้เราจะต้องแต่งเส้นทุกครั้งนะคะแต่งเส้นทุกครั้ง เราก็จะได้ปกทหารเรือนะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของตัวเสื้อนะคะเราจะต้องตัดเอาเส้นคอจริง คือเส้นคอนี้นะ เนี่ยนะ อันนี้ถ้าสมมติว่าเราติดกระดุมเนาะนี่ที่ก้อยล่างออกไป นี่ค่ะเราจะตัดใช้เส้นนี้เวลาเราไปตัดตัวเสื้อนะคะ เส้นสีแดงด้านในก็คือเราแค่ร่างไปสร้างปกแค่นั้นเองเราจะได้คอปีนตรงปกตรงนี้ด้วยที่เราร่างขึ้นมานะคะ นี่คือสร้างการสร้างเสื้อคอปกทหารเรือนี่ค่ะตรงด้านหลังตรงไหล่ เวลาเราไปทำใส่ขึ้นมาแล้วมันจะโอบหน่อยนึงตรงนี้นะคะในส่วนของคอเสื้อตรงนี้วิธีสร้างเสร็จแล้วนะคะ การที่เราทำเสื้อ คอทหารเรือที่คอลึกนะเดี๋ยวก็จะบอกนะคะเดี๋ยวก็ขออนุญาตทำตรงนี้ออกไป คอลึก เป็นสวมหัวนะ ถ้าสมมุติว่าคอลึกเนี่ย เราจะต้องทำลิ้น นะคะเราจะต้องตัดลิ้น ทำลิ้นเพื่อขึ้นมานะคะประมาณนี้ อันนี้ก็แค่สมมุติให้ดูนะ ในกรณีที่เราจะทำคอลึกแต่ตัวนี้เป็นคอเสื้อคอตื้นปกติทั่วไปนะคะคอตื้นปกติทั่วไปเราจะต้องทำลิ้นขึ้นมาเพื่อที่จะให้มากันเอาไว้ไม่ให้เสื้อคอ ไม่ให้โป๊ะนะคะ แต่ในส่วนของปกเสื้อตัวนี้เป็นปกเสื้อปกตินะคะไม่ได้ลึกนะ ในกรณีตรงนี้นะคะถ้าสมมุติว่าเสื้อเราไม่ได้ติดกระดุมถ้าเราติดกระดุมแล้วก็ตัดสาบปกติทั่วไปคอก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะคอก็จะอยู่ประมาณนี้ในส่วนของปกนะอ่าเราก็ร่างกระดุมขึ้นมาเลยอ่าแล้วก็ทำเป็นกระดุมนะอันนี้ก็ทำเป็นกระดุมแต่ถ้าเราไม่ติดกระดุมเราต้องการเป็นเสื้อสวมหัวเราจะต้องเจาะชิ้นหน้าตรงตัวเสื้อชิ้นหน้าเราวางทบถูกต้องไหมคะ เราก็วัดลงมาเลยจากคอตรงนี้ลงมากี่เซน ที่เราจะสวมหัวได้ง่ายขึ้นก็ประมาณ แปดเซนจากเส้นคอเราก็เจาะนะคะเหมือนเสื้อนักเรียนค่ะเหมือนเสื้อเด็กนักเรียนผู้หญิงนะที่เขาใส่กันนะนะนี่ค่ะเราก็เจาะตรงนี้เลย เพื่อที่จะได้สวมหัวได้สะดวกนะคะถ้าเราจะแต่งในรูปปก การเดินเทปเดินอะไรก็แล้วแต่หรือว่าเป็นเสื้อแฟชั่นอะไรก็แล้วแต่นะเราจะเดิน เราก็วัดจากริมปกเข้ามานะคะ เราก็ทำเส้นเป็นแนวไว้เลยนะคะ เราต้องการใหญ่กี่มากน้อยจากริมปกตรงนี้วัดเข้ามาเลยค่ะสองเซนตลอดแนวนะคะอันนี้คือการแต่งนะจะแต่งลูกไม้หรือว่าแต่งเทปตรงนี้วัดขึ้นมาเลยค่ะสองเซนสองเซนให้รอบปกแล้วเราก็เดินขออนุญาตหมุนนะคะ นี่ค่ะ ปกเสื้อใช้เย็บกลับนะคะ ปกเสื้อใช้เย็บกลับ ปกถ้าอยากให้สวยอย่าลืมปูผ้ากาวนะคะ ปูผ้ากาวค่ะ นี่ค่ะ ตรงเส้นด้านในเราก็ไปเย็บเดินในส่วนของเทปหรือว่าลูกไม้นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นสันทบนะคะ ทบหลังค่ะ ทบหลัง แล้วก็วนรอบปกเลย เสร็จแล้วนะคะเพื่อนขาวิธีสร้างเสื้อปกทหารเรือ หรือว่าปกกะลาสีนะคะ หวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องไว้นะคะ ก้อยแบ่งปันการสร้างแพทเทิร์นให้เพื่อนๆดูทุกวันตามหน้างานที่ก้อยทำเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ